ทุกคนรู้ไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองอะไร ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองลูเซิร์นประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็วันนี้ผมมีโอกาสได้นั่งรถไฟจากเมืองซูริกมาที่เมืองลูเซิร์น สัญลักษณ์เด่นๆของเมืองนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือสะพานไม้ชาเปล ซึ่งสะพานไม้เนี่ยมีอายุมาแล้วนะครับ หกร้อย ปี ถ้าใครมาลูเซิร์นแล้วไม่ได้ถ่ายรูปกับสะพานไม้ชาเปลก็เหมือนว่ามาไม่ถึงเมืองลูเซิร์นนะครับ และอีกหนึ่งจุดสำคัญเลยสำหรับคนที่มาเที่ยวที่ลูเซิร์นนะครับพลาดไม่ได้เลยก็คืออนุสาวรีย์สิงโตร้องไห้นี่แหละครับ ซึ่งอนุสาวรีย์อันเนี้ยถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นที่ระลึกถึงทหารผ่านศึกที่เสียชีวิตไปในช่วงสงคราม อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทำในเมืองนี้นะครับก็คือการเข้าไปเดินเล่นที่ย่านเมืองเก่า ซึ่งในย่านนี้นะครับก็จะมีร้านอาหาร มีบาร์ มีร้านขายของที่ระลึกเยอะแยะมากมายไปหมดเลย สิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับสำหรับเมืองลูเซิร์นนั่นก็คือแม่น้ำนั่นแหละฮะแม่น้ำที่ลูเซิร์นเนี่ยมันใสมากๆเลย ถ้าหากว่าใครมีโอกาสมาสวิตเซอร์แลนด์นะครับลูเซิร์นเป็นอีกเมืองหนึ่งเลยที่ผมแนะนำว่าพลาดไม่ได้